มื้อเย็นวันนี้กาแตงแบบนี้ แต่ออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> คือว่าเอาอันนี้แค่1/4เอามาครึ่งนึงอ่ะ แล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง ออฟกับจี ตักมาเป็นแบบนี้ เขาบอกว่ามันจะต้องให้หน้าไหม้ แต่ว่าขี้เกียจรอให้หน้ามันไหม้ไง ก็เลยกินก่อน <laughs> ชิงสุกก่อนหาม <laughs> แล้วก็เนื้อไก่ ชิ้นสุดท้ายแล้ว แล้วก็มี spinach ไอผักโขม แล้วก็มีพวกผักแช่แข็งอ่ะ ที่มันเป็นกล่องๆอ่ะ เอามาผสมกัน แล้วก็ใส่นม ยังไม่ได้ชิมเลยนะ
นี่มัน
อันนี้อะไรรู้ป่ะ
มันเนาะ
มัน
นี่บอกกาแกงเมื่อกี้เหรอ
กระแตงคือมันอบ
ก็อร่อยดีนะเค็มๆดี เค็มๆมันๆ
มีหน้าทำไมถูกเนอะ แค่กล่องนึง ไม่ถึง1ยูโรเลย
อืม อันนี้ก็ปลาขมอันนี้ก็อร่อยไม่เห็นขม
แล้วก็ใส่ผักด้วย
อืม
โหกินทีเดียวทั้งอันเลยเหรอ
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ไก่ชิ้นสุดท้ายแล้ว
โอ้เสียดายจัง <laughs> อื
มีอย่างอื่นที่ต้องกินอีกเยอะแยะ
อร่อยที่สุด ไม่เคยเบื่อเลยนะ มา50กว่าวัน
เลี้ยงง่ายมาก
ยังทดลองกินยังไม่หมดเลย
มื้อเย็นวันนี้ พิซซ่า หน้า เดียโวโล แปลว่าอะไร อันนี้อะไร กุนเชียงเหรอ กุนเชียง พริกหนุ่ม ไอ้นี่อะไรวะ อ๋อ อันนี้ เอาไว้ทีหลัง มีกุนเชียง มีพริกหนุ่ม มีหัวหอมแดง แล้วก็มีพริกสีแดงๆอันนี้ มีแค่นี้ละมั้ง แปลว่าอะไร เดียโวโล แต่กุ้งเขาไม่ได้ให้มานะ เราเป็นคนเติมกุ้งเอง แล้วอันนี้ชีสก็หั่นใส่เพิ่มไปเอง ใส่ซอสเพิ่มด้วย นี่ แล้วก็มีมะเขือเทศกับต้นหอม พิซซ่า เวียโลโว เลียโวโล เลีย อะไรสักอย่าง <laughs> ทำไมต้องลองด้วยวะ ไม่เข้าใจวะ
<laughs> นึกว่าเป็นที่รอง
มันลองแบบเหมือนหม้อร้อนๆไง พิซซ่าเขาให้ใช้มือกิน
ดีใจได้ อืม
จะได้ออกสื่อได้เหรอ
อืมอืมอืมอร่อย นี่ขนาดเป็นของถูกนะเนี่ย เหลือแค่เท่าไหร่นะหนึ่ง
1.3 ยูโรก็ประมาณ50 บาทได้ไหม
มันลดครึ่งราคาแล้วหมดนั้นนะ
โอ้
0.65
ลดแล้ว ลดแล้วเลย
เอาแล้ว 1.3เออ1.3ก็ถูกมากอยู่นะ
โอ้โห 0.65 นี่เหมามาหมดเลย
<laughs> ทำไมมันถึงถูกขนาดนี้อร่อยมากด้วย
เพิ่มกุ้งเพิ่มชีส
ของไทยมันจะเป็นเน้นใส่ซอสใช่ไหมแต่อันนี้คือเป็นคนละแบบไม่ต้องเน้นใส่ซอสก็อร่อยได้
มันอยู่ที่คนอบด้วยแหละ
คนอบก็เก่ง อืม
มีเพิ่มผักด้วย
เรียกว่าผักอะไรมัน
ไม่รู้เหมือนกัน ผักสลัดแล้วกัน
ผักว่าไอ้ผักเยอรมัน อื
แล้วก็มีต้นหอม
ม อืมหอมมะเขือ
เหมือนโดนบังคับให้กินไงไม่รู้
อืมอืมกุ้ง อร่อยมาก
แล้วก็มีเลมอน
กับเป๊ปซี่เลมอน
กับเป๊ปซี่เลมอน กินให้อร่อยมันต้องกินแบบนี้ นี่ คือที่ไม่หั่นเยอะเพราะว่ามันจะเละไง ฉีกเอานี่แหละจบ ง่ายดี นี่กินให้อร่อยต้องกินแบบนี้ ปึ๊บ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เอาผัก แล้วก็จิ้มปึ๊บ นี่ อย่างนี้ เข้าใจไหม ก็อย่างเงี้ย ใช้ช้อนส้อมไม่อร่อยหรอกเชื่อเหอะ แต่บางอย่างมันก็ต้องใช้ช้อนส้อมเนาะ <laughs> อุ้ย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 อย่างต้นหอมอันเล็กๆก็ต้องใช้ช้อน มะเขือเทศนะ ปกตินะ จะหั่นไอ้นี่ออกใช่ปะไอ้ตัวจุกมันอ่ะ อันนี้ไม่หั่น เปลือง <laughs> ของแพงต้องกินให้หมดทุกอย่าง กุ้งที่เหลือจากอันอื่น อุ้ย กินทีละครึ่งตัวเดี๋ยวหมดก่อน <laughs> อนาถว่ะ ไม่หรอก มันเค็ม กุ้งมันเค็ม ไวน์อันนี้เขียนว่า Tropica Sex on the Beach เกี่ยวอะไรกับ Sex on the Beach วะ สีมันสวยดี ออฟเป็นคนเลือก นี่เราก็ใส่เลมอนด้วย เพิ่มวิตามิน โคตรของโคตรของโคตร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 อร่อย โคตรนี้แบบเป็นคำหยาบไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดของความอร่อย ขวดละ2กว่าๆยูโร ประมาณไม่เกิน100บาทหรอก วอลลุ่ม 7% แอลกอฮอล์ 7% ไม่เมา ไม่ขม ไม่เมา ไม่อะไรทั้งสิ้น มันเหมือนเป็นแค่รสชาติเฉยๆ ไวน์ถูกเนาะ อร่อยมากด้วย ของหวาน มันลดราคา <laughs> ถูกมาก 1 ยูโรเท่านั้น มีทั้งหมด 5 ชิ้น ชิ้นละประมาณ 8 บาทมั้ง นี่ แจกขนม แล้วก็ชีสของโปรดที่เหลือ 1 ยูโร ค่อยๆกินหน่อย เดี๋ยวหมดเร็ว กินอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อร่อยมาก มีถั่ว แต่ข้างหน้าเขาบอกว่าเป็นอานานัสสับปะรด ไม่เห็นรู้สึกถึงสับปะรดเลย แต่ก็มีรู้สึกบ้างนิดหน่อย แต่ยังไงก็อร่อย เดี๋ยวแกะช็อกโกแลตให้ดู โอ้โห อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าว ทำไมมันเหมือนช็อกโกแลตใช่ไหม เคลือบช็อกโกแลตอย่างเนี้ย
อ่ะเพิ่งรู้เหรอ ตรงรูปมันก็เขียนอยู่
ดูจาก
ตรงรูปมันก็เป็นเคลือบช็อกโกแลต เหมือนเป็นแยมโรลเคลือบช็อกโกแลต
อ๋อเราดูไม่ออกนึกว่าเป็นแค่เรียมรู้
อร่อยดีใช้ได้ คุ้มค่ามาก
กินทำได้สิเนี่ย
ซื้อซ้ำไม่ได้ ต้องกินไปแบบวาไรตี้ อะไรที่เคยกินแล้วไม่ซื้อ ถ้าไม่จำเป็น ลองขนมหลายๆแบบไปเรื่อยๆ ดีกว่าเนอะ อาหารเช้าวันนี้เป็นสลัด สลัดแบบนี้ บุนกาสลัด บุนกาเลียไหม เขาเรียกอะไรนะ ข้าวบาเล่ไหม แล้วก็เป็นปรุงรสอะไรของเขาอ่ะ ลองชิมดีไหม ชิมก่อน เป็นของคาวจริงด้วย เผ็ดๆนิดหน่อย เปรี้ยวๆเผ็ดๆ เราก็เลยหั่นเห็ดแบบนี้ เห็ดแชมปิญองแบบนี้ แล้วก็ไปผัดกับอันนี้กลายเป็นข้าวผัดไหม เหมือนข้าวผัดไหม แล้วก็ใส่ไข่ลงไป นี่ เดี๋ยวก็จะใส่ต้นหอม ใส่อะไรอีกดี <laughs> มะเขือเทศไหม ลืมไปว่ายังไม่มีพวกเนื้อสัตว์นี่ก็เลยหั่นแฮมใส่ ปึ๊บ ข้าวผัดออกมาหน้าตาแบบนี้ มีต้นหอม แล้วก็มีซอส จิ้มเอา
เกอรี่
ดู feedback
อืมอ่าอันนี้ว่าอะไรข้าวผัดแล้ว
มันเป็นข้าวบาเล่บูนกา สลัด
<laughs> อืม
บูนกาเลียไหม
อร่อย คือไปอยู่ที่ไหนก็ควรจะกินของท้องถิ่นของที่นั่น ถ้าเราอยากจะอยู่นาน
รสชาติยังไง
ๆว่าไม่รู้ดิ
เปรี้ยวหรือเค็ม
ก็ ไม่เปรี้ยวไม่เค็มนะ มันเหมือนรสชาติกลมกล่อม อืม ได้
แล้วก็มีน้ำพั้นช์ ใส่เลมอน วันนี้เรามาทิ้งแก้ว กัน
มันครอบสีขาวก็คือขวดขาวใช่ไหมไอ้ยมันมีสีเขียวอยู่นะ
ใสไง สีใสก็คือขาวไง
ทิ้งเลยไหม
คือโยนไปดิ
โยนไปเลย โยนไปเลยเหรอมันไม่แตกเหรอ
แค่ อย่าไปโยนใกล้ๆดิ
อะไรมาติดด้วย
โยนไปเลย เราเห็นเขาโยน ไปเลย
สีเขียว
เขียว เว้ย
เฮ้ยมันโยนให้แตกบ้างมัน
ใช่ เหมือนว่าเขาพยายามให้แตะอันเนี้ยแก้ว ไม่แตกว่ะ อันนี้ก็ หมดแล้วเหรอ
แล้ว
อ๋อ กินน้อยนะ
เดี๋ยวเอาคนเล็กก่อนสิ มีค่าขึ้นไหม นี่ขวดเล็กก็มี
อ๋อ
ขวดเล็กนี่
โอ้ยขวดเล็กก็ได้เนอะ
ขวดเล็กมันคิดแพง
มีหน้าเราทำไมถึงแพง เมื่อก่อนเราทิ้งไปตั้งเยอะ
อันนี้ไม่ได้ ไม่น่าจะได้นะ นั่นไม่ใช่ น้ำผลไม้ไม่เกี่ยว เลย
อันนี้ก็ไม่ได้
นี่ก็โอ้ ทำไมไม่ได้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ อ๋อใส่เร็วเกินไป ทำไมต้องโยนด้วย
เอาอีกรอบอีกรอบ อีกรอบ ไปไหน
<laughs> มันกินเข้าไปเลย โอ้
ซื้อคนละซุปเปอร์ก็ได้นะ
อ๋อแล้วเราเอาเงินมา ซื้อซุปเปอร์นี้
เป็นยี่ห้อของซุปเปอร์อื่นก็ได้
มันจะโกงเราไหมเนี่ย โหเยอะจริงอยู่กี่วันเนี่ย3 ยูโรแล้ว
ไปแล้ว
นี่
จ่ายค่าขวดแค่ 3 ยูโร
แล้วไงต่อกดอันนี้เหรอ ใช่ไหม กดนี้ กดอันไหน
เดี๋ยวนี้
ไม่ใช่เหรอ อ๋อแล้วมันก็บินปิ้นออกมาเองเนี่ยเหรอ
เอาคูปองไปซื้อของ
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
เป็นส่วนลดซื้อของ
3.25 ยูโรโหมาซื้อขนมกัน ฮะ